ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆที่ มีหัวใจรักการเกษตรนะครับวันนี้ผมคุณประพันธ์นะครับทีมงานของ Dr. Gon Sukkasem เจ้าของผลงานตัวนี้ RD2551 นะครับงานสะอาดที่ได้รับการ วิจัย ผ่าน การตรวจสอบจากหน่วยงานภาครัฐนะฮะวันนี้ ได้โอกาสดี
ครับ
มาขออนุญาตพบกับผู้จัดการบอยผู้จัดการบอยเป็นผู้จัดการดูแลสวนที่เห็นเลยก็คือเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
รายงานพิกัดตรงนี้อยู่บริเวณ
อยู่ติดกับโรงเรียนบางบัวทองเลยครับ
หาไม่ยากนะ
หาไม่ยากครับ
โรงเรียนบางบัวทองแล้วก็ location ไอ้ตรงนั้นติดถนน
เขาเรียกถนนอะไรผมจำไม่ได้นะ
กาญจนาภิเษกอะไรป่ะ
กันใช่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 ครับใช่ครับ
ใช่ไหมไอ้ตรงแถวบางใหญ่ทางอะไรแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
ก็เพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วถ้ามีโอกาสอยากจะมาพบอยากจะมาพูดคุยอยากจะมาดูว่าผู้จัดการบอยเขา ใช้ RD2551 ตัวนี้ นะครับงานสะอาด ปราศจากเคมีก่อโรคจุลินทรีย์ที่ดีมีประโยชน์นะฮะผู้จัดการบอยก็ได้เอามาใช้ทีนี้การใช้แล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เลยขออนุญาตสอบถาม ฝากคุณแพรวถือไว้ก่อนนะ <laughs> คุณแผนกชิมนี่แผนกชิม ก่อนหน้าที่จะผู้จัดการบอยตัดสินใจเอา RD251 เข้ามาใช้เนี่ย สวนมะพร้าวของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง
มีปัญหาเรื่องออกจั่นแล้วลูกร่วง ลูกร่วงไม่ติดลูก
ไม่ติดนะ
ครับ
ออกจันแล้วลูกเล็กๆเล็กๆเล็กๆมันก็ฝ่อ
แล้วก็ร่วงเลย
ร่วงไปเลย
ร่วงไหมร่วงเลยครับ
อ๋อครับ
พอ แล้วก็ค้นหาวิธีแก้มาหลายอย่างแล้ว ก็จน
อ๋อได้หา
วิธีแก้
ปุ๋ยได้หายาอะไรแก้มาหลายตัวได้หลายชนิดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ปุ๊บเสร็จแล้วก็
ก็มาพบพี่ประพันธ์
เจอผมคุณประพันธ์
ก็ ครับผมก็แนะนำยาตัวนี้ให้เรา
โอเค ใช่ผมก็แนะนำตัวนี้เลยงานดีมีคุณภาพเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะตอนนี้นะเราไม่ได้อวยกันไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรเพราะว่ามีงานวิจัย
ครับ
จากห้องแลบผ่านหน่วยงาน ของรัฐเป็นคนรับประกันรับรองมานะฮะเราก็เป็น โครงการที่ดีๆที่ดร.กรเนี่ย มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างจริงจัง
ครับ
จริงใจ
ครับ
นะฮะก็โชคดีได้มาเจอผู้จัดการบอยผู้จัดการบอยก็ดูแลอยู่โซนเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่กี่ประมาณกี่ไร่
ผมดูแลทั้งหมดเกือบ300ไร่ครับ
โซนเนี้ยนะ
ครับผม
ของ เจ้าของเป็นของคุณ
ของคุณโต้งครับครับของคุณโต้งครับ
โต้ง คุณโต้งกลุ่มที่
ผมของโรงงานพิเศษนิยม
วิเศษนิยมอายา
ยาสีฟันนะครับ
ยาสีฟันนะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกหลายๆตัว
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับครับผม
ปุ๊บเสร็จ ทีนี้ย้อนกลับมาพอได้ RD251 ได้ลองมาใช้ แก้ปัญหากับมะพร้าวน้ำหอมแล้ว ใช้มากี่เดือนแล้ว
ใช้มาประมาณ4-5 เดือน มันเห็นผลคือ
ใช้ต่อเนื่อง
ตอนเนี้ยฉีดทุก
4-5 เดือน
7 วัน7 วันฉีดทีหนึ่ง
วิธีการใช้เลยครับ7 วันคุณบอยผู้จัดการบอยมีระเบียบมากเลยไม่รู้ละ7 วันครั้ง7 วันครั้งพาลูกน้อง
ครับ
ฉีดวิธีไหนเนี่ย
ก็ฉีดที่รอบกกฉีดที่ดินนะครับรอบกกแล้วก็พ่นไปที่จันทร์
แล้ว เราใช้สายใช้ผสมอะไร
ตอนแรกเราใช้เรือ
อ๋อใช้เรือลงไปในท้องร่องเลย
ใช่ลากในท้องร่องแล้วก็
แล้วก็มีผสมยาในเรือ
ครับในถัง 200 ลิตร
แล้วก็แจกพ่นไป 5 ซีซีต่อน้ำ20
ครับ
ลิตรผู้จัดการบอยฉีดอย่างนี้ทำแบบนี้มา
ใช่ครับ
สัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งเดือนหนึ่ง4
บ้าน
ครั้ง
ครับผม
กี่เดือนติด
ประมาณ3-4 เดือนครับเห็นผลเลย
3-4 เดือนเห็นผลเลยเหรอ
ครับก็เริ่มจากที่ว่าลูกร่วงแล้วก็ ที่ไม่ติดลูกเลยอ่ะก็กลับมามีติดลูกติดจันอะไร
ติดจัน ออกแล้วก็ติดลูก
ครับ ครับ
แล้วก็ลูกออกมันจะมาเป็น
ครับ
step มันนะเป็นขั้นตอนแล้วก็ถึงตอนนี้ก็คือปัญหา
ครับ
ได้ผ่านการแก้ไขไปแล้วโดย RD 251 บอยได้ใช้ตัวอื่นผสม
ครับ
RD ไหม
ไม่
ใช้
ได้ใช้เลยครับ
หมายความว่าใช้ RD 251โปรตีนผึ้งนี่ตัวเดียวเลย
ยาตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ
โดดๆเลย
ครับ
7 วันแล้ว มันมีปัญหาอะไรไหมเรื่องกลิ่นเรื่อง
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ตัวนี้ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะฮะเป็นงานที่สะอาดมากๆเลยเป็นโปรตีนผึ้งนะครับเป็นงานเป็น งานวิจัยตัวล่าสุดเลยของประเทศไทยนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นในคลิปนี้ เนี่ย